สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การฝึกสมาธิเพื่อให้เข้าถึงธรรม
ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงถนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง คราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใส ใส เราทำการบ้านกันมาทุกวัน ปฏิบัติธรรมะก็สม่ำเสมอ เราเริ่ม เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการวางใจแล้ว บางคน พอนึก รวมใจไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่กลางท้องของเราในตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ก็ลงไปได้เลย อย่างสบายสบาย โดยไม่เกร็งแล้วก็ไม่กดลูกในตา แต่บางท่านยังทำไม่ได้ ก็ได้เริ่ม วางใจณจุดที่เรามีความรู้สึกว่าสบายไปก่อน ซึ่งจะเป็นตรงไหนก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงฐานที่7แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันสบาย เริ่มรู้สึกว่ามันง่าย ความสุข ที่ได้จากสมาธิ เราก็ค่อยๆได้สัมผัส คือเริ่มรู้สึกว่า ตัวที่ทึบๆหนาๆเนี่ย มันเริ่มโปร่ง เริ่มโล่ง เริ่มว่างๆ เริ่มเคว้งคว้างละเหมือนอยู่กลางอวกาศ บางท่านตัวหายไปเลย เหมือนไม่มีตัว มีแต่ความรู้สึก ของใจ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อ เจอภาวะโล่งๆว่างๆตัวหายไป สิ่งที่ควรจะต้องทำคือ ใจสบายอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละ ไปก่อน แต่พอมันถูกส่วนสมบูรณ์ 100% แล้วเนี่ย เราค่อยนึกน้อม กลับเข้ามา หรือ จะมีเครื่องหมาย ที่ใสๆและขนาดปลายเข็มก็มี ขนาดดวงดาวในอากาศก็มี จะปรากฏเกิดขึ้นตรงที่ใจเราหยุดนิ่ง เราก็ จับภาพนั้นคือดูไปเฉยๆดูเผินๆอย่าถึงกับจ้องนะจ๊ะ คือจะว่าดูก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดูก็ไม่ใช่ มันอยู่ระหว่างกลางๆ ถ้าหากเราดูเป็น คืออยู่ระหว่างกลางจริงๆ จุดใสๆนั้นมันจะนิ่ง แต่ถ้าเราตั้งใจมากเกินไปมันจะหาย แต่ถ้าเผลอก็หายอีกเหมือนกัน จ้องก็ไม่ได้จ้องก็หาย เผลอก็หาย ไอ้ตรงความพอดีตรงนี้แหละ เราต้อง ทำให้ได้ ด้วยวิธีคือ นิ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องตั้งคำถามในใจ ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น เหมือนตัวเราเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองนะ คิดไม่เป็น หรือไม่มีความคิด คิดไม่เป็นหรือไม่มีความคิด ต้องทำอย่างนี้นะลูกนะ คิดไม่เป็น คิดไม่เป็นเนี่ยใช้ได้ ตลอดเลย เพราะว่าการศึกษาความรู้ภายในนั้นน่ะ มันเลยขั้นระบบของความคิด มันไม่ต้องใช้ความคิดเลย มันเป็นความรู้ที่เกิดจากความไม่คิด คือจิตมันหยุดนิ่งๆบริสุทธิ์ แล้วก็สว่าง สว่างแล้วก็เห็น เห็นแล้วก็รู้ มันอย่างนี้นะจ๊ะ มันแตกต่างจากที่เราเคยเรียนรู้มา ต้องฟัง ต้องอ่าน ต้องคิด ต้องขีดเขียน แต่นี่มันไม่ใช่ มันเป็นความรู้ที่เกิดจากหยุดกันนิ่ง ที่คิดไม่เป็นไม่มีความคิดเลย ใจมันจะ ปลอดความคิด จิตมันจะหยุดนิ่งๆ ความรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา ความรู้ที่เกิดจาก หยุดกันนิ่ง แล้วก็สว่าง เห็นแล้วก็รู้ นี่เราต้องเข้าใจขบวนการตรงนี้ซะก่อน มันกลับตาลปัตร กับทางโลกที่เราได้เคยเรียนรู้มา ถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็ง่าย เราก็จะศึกษาความรู้ภายในได้ แต่ถ้าไปใช้ระบบของความคิด แบบโลกโลก เราจะไม่มีวันเจอ ความรู้ภายในเลย ไม่มีวันเลย ต้องจำคำนี้เอาไว้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นต้องหยุดกับนิ่งอย่างเดียว ตรงไหนก่อนก็ได้ พอจิตนิ่งนุ่มนวลควรแก่การงานแล้ว ค่อยน้อมเข้ามา เพราะสภาวะใจตอนนั้นน่ะ มันจะแจ่มใสมีชีวิตชีวา มันจะตื่นตัวภายในนะ ซึ่งแตกต่างจากที่เราเป็นอยู่ ในชีวิตประจำวัน มันจะตื่นตัวก็อยู่ข้างในนะ แตกต่างจาก ข้างนอก เพราะฉะนั้นการน้อมเข้ามา ตั้งที่ฐานที่เจ็ดมันง่าย นึกนิดเดียวกันนั่นเองไม่ต้องเยอะ นึกแผ่วๆ เหมือนเป็นสำนึกลึกๆของความนึกคิด เท่านั้นแหละ มันก็ลงมาแล้ว ที่ฐานที่เจ็ด ลงไปที่ฐานที่เจ็ดเลย แล้วหลังจากนั้นน่ะ ใจของเราจะหยุดนิ่งๆอยู่ที่กลางจุดใสๆนิ่งเรื่อยไปเลย นิ่งอย่างสบายๆต้องสบายนะลูกนะ อย่าทิ้งคำนี้นะ ถ้านิ่งอย่างลำบากลำบากรู้สึกอึดอัดคับแคบ ไม่มีความสุข มันไม่สบายเลย ทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ใช่แล้ว อย่าดันทุลังทำต่อ ให้ค่อยๆผ่อนมาก คลี่คลายระบบประสาทกล้ามเนื้อ ค่อยๆคลาย พอเรานึกคลายจิตมันก็จะคลายตัว พอคลายตัวก็สู่ภาวะโล่งๆว่างๆนิ่งใหม่ ก็ต้องฝึกกันอย่างนี้แหละฝึกให้ได้ และเดี๋ยวเราก็ เห็นดวงใสๆมันจะสว่างนั่งแล้วหลับตาแล้วมันไม่มืด เห็นดวงใสๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนิ่ง ถูกส่วน มันจะขยาย ขยายแล้วก็ เราก็จะถูกดึงดูดเข้าไปข้างใน ทั้งดึงทั้งดูดเลย เหมือนมีแม่เหล็กยักษ์อยู่ข้างในนะ เป็นแม่เหล็กโลกดูดเข้าไป บางคนก็ตกใจ หวาดเสียวว่าไม่รู้มันอะไรไม่เคยเจอ ต้องตามใจนะลูกนะอย่าไปฝืนใจ อย่าไปฝืนความรู้สึกอย่างนั้นปล่อยไปทำเฉยๆเนี่ย ปล่อยคือทำเฉยๆไม่ใช่ดันนะ จำนะลูกนะต้องจำนะ คือทำเฉยๆเนี่ย เฉยอย่างเดียว แล้วมันจะเป็นของมันไปเอง เห็นไหมจ๊ะว่าการศึกษาความรู้ภายในเนี่ย มันไม่ได้ยากหรอกถ้าเรา รู้จัก เข้าใจ แล้วก็วางใจเป็น รู้ขั้นตอนของประสบการณ์ภายใน เดี๋ยวเราจะทำได้ทำเป็นกันทุกคนนั่นแหละ แต่ก่อนอื่นลูก จะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่า คนอย่างเราเนี่ยทำได้ ขอให้รู้วิธีการนั้นแหละ ที่ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะทำให้มันถูกต้อง และเราก็ทำได้ ต้องมีความเชื่อมั่นตรงนี้ก่อนนะลูกนะ อย่าไปมัว สงสัยลังเลว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมนะคนอย่างเรา คนอย่างเรานี่กิเลสหนาปัญญาหยาบเนี่ย ผ่านชีวิตมาก็ หมองมาซะทั้งเยอะ จะทำได้ไหมนะ เลิกคิดนะลูกนะ ความคิดชนิดนี้ อย่าให้มีในลูกพระราช อย่าให้มีในนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา ถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเราแล้วเนี่ย เราจะไปทำอะไรได้ หลับตา อ้าปากตักอาหาร เรามั่นใจยังตักเข้าปากได้เลยนะ หลับตาเนี่ยเอานิ้วจิ้มรูจมูกเรายังจิ้มได้ ยังถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่า เรา ต้องทำได้ เพราะเรารู้วิธีการแล้วเนี่ย ซึ่งก็บอกไปหมดแล้ว ไม่ได้มีอะไรปิดบังเลยเนี่ย เราก็ต้องฝึกฝนฝึกไปเรื่อยๆ ต้องรักอย่างหลงไหลนะ ฝึกไป นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก มีเวลาว่างเป็นฝึกไป เพราะนี่คือวิชาของชีวิตนะลูกนะ วิชาที่สำคัญที่สุดของชีวิต เราจะเรียนจบด็อกเตอร์กี่แขนงก็แล้วแต่ มันก็เป็นไปเพื่อให้ได้ปัจจัยสี่มา หรือให้ได้รับความยกย่องนับถือ เชื่อถือ เป็นเครดิตในทางสังคมเท่านั้นน่ะ แต่เวลาใกล้จะละโลกนะ มันเอามาช่วยชีวิตไม่ได้นะ ที่จะไปสู่ปรโลกนะลูกนะ สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้นี่แหละเรื่องหยุดเรื่องนิ่งนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นวิชาของชีวิตที่แท้จริง เพราะฉะนั้นต้องขยันฝึกฝน อยู่ในห้องน้ำก็ฝึกได้ จะขับถ่ายก็ฝึกได้ไม่บาป ฝึกบนโถนั่นแหละ จะล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ฝึกได้ จะอาบน้ำอาบท่าก็ฝึกได้ ล้างถ้วยล้างจานล้างชามปาดกวาดบ้านฝึกได้ ตรงไหนเราก็ฝึกได้ นั่งนอนยืนเดิน เพราะเรารู้หลักอยู่แล้วเนี่ย สติสบายสม่ำเสมอ หยุดเป็นตัวสำเร็จ วางเบาๆใจสบายๆเห็นไหมจ๊ะ เรารู้หลักวิชากันแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนรู้นะ จะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือจะไม่นึกเป็นภาพ ภาพเป็นดวงก็ได้องค์พระก็ได้ หลวงปู่คุณยายก็ได้ ผลหมากรากไม้เพชรนิลจินดาได้ทั้งนั้น ยกเว้นภาพที่นึกแล้วใจตกต่ำ แต่ถ้านึกแล้วใจสูงส่งบริสุทธิ์นึกได้ เห็นไหมเจ้าว่า เรารู้นะเรื่องหลักวิชา แล้ววิธีนึกก็สอนหมดแล้วนะ ให้เบาๆสบายๆหนักเราก็รู้นะ เบาเราก็รู้ เวลานึกหนักๆเนี่ยร่างกายมันจะบอกเรา มันจะอุทธรณ์เดียวนะร้องโวยวายเลย ว่าไม่ถูกวิธี มันปวดลูกในตาตึงหน้าผากปวดหัว ท้องเกร็งนิ้วก็ดก ไหล่ก็ยก เบื่อ มาแล้วเบื่อ ชักท้ออยากเลิก เมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีเห็นไหมจ๊ะ กายและใจเนี่ย เขาอุทธรณ์มาเองบอกเรานะ เราก็อย่าไปดันทุลังทำแล้วก็ปรับยุทธวิธีใหม่ เอาแต่ถูกต้อง โอ้รู้สึก มันนั่งแล้วสบายสบายใจก็ขยาย ร่างกายก็ขยาย มันโล่งมันโปร่งมันเบาใจนี่มันนุ่มมันนิ่มมันไม่หน่อมแนมมันนุ่มนิ่ม นุ่มนวล ควรในการงาน รู้สึกเวลาหมดเร็วไปจังเลย ไม่อยากให้ หลวงพ่อหรือพระอาจารย์สัพเพเลยนะ อยากนั่งนานๆอากลเราเหมือน มีกาวชั้นดีเนี่ย ตรึงเราติดไว้กับพื้น หรือบางทีเรานั่งงอๆตัวเนี่ยพอถูกส่วนเข้า ตัวมันยืดตรงขึ้นมาเอง เรามีความรู้สึกเอ๊ะเรานั่งสง่าจังเลยวันนี้ ชอบจังเลย รู้สึกสบายสบาย เห็นไหมจ๊ะ กายและใจมันก็จะบอกเราเองว่าถูกวิธี พอถูกวิธีเราก็ทำต่อไป เอาเวลาเรานั่งรู้สึก หน้ามันยิ้ม มันอยากยิ้มอยากแย้ม เป็นไปเองเลย นี่ ถูกวิธีแต่ยิ่งนั่งหน้าบึ้ง คิ้วขมวดแก่ลงไปทุกทีทุกทีเลย ก่อนนั่งก็ อายุ20พอเลิกนั่งก็30-40นั่นไม่ถูกวิธี เห็นไหมเจ้าว่า เราน่ะได้เรียนรู้ได้เข้าใจแล้ว ว่าอย่างไหนมันผิดวิธี อย่างไหนถูกวิธี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อมั่นว่า เราต้องทำได้ เหลืออย่างเดียวฝึกฝนนะลูกนะ ฝึกไปเรื่อยฝึกฝนไป แล้วก็หมั่นสังเกต เราจะได้พบเหตุแห่งการบกพร่อง แล้วก็ ช่องทางแห่งความสำเร็จ นี่ถูกส่วนดวงก็ใส ใจก็ใส แตะเบาๆดวงก็ขยาย เดี๋ยวก็เข้าถึงดวงใหม่ มันจะเหมือนมันจะตกศูนย์มันวุบ เอาถึงอีกดวงแล้ว พอนิ่งต่อไปเอาวุบเอาอีกดวงแล้ว สุขใสขึ้นสว่างขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าถึงกายในกาย ถึงองค์พระ ถูกตามสูตรที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน ได้ค้นพบมามีอยู่ในตัวของ ตัวท่านและมาในมนุษย์ทุกคน รวมทั้งตัวเราด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นถูกอย่างไรเนี่ยอย่างไรถูกก็รู้อยู่ อย่างไรผิดก็รู้แล้วนะลุงนะ เพราะฉะนั้นฝึกไปเรื่อยๆอย่าเกียจคร้าน อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ เวลานั่งดีวันไหนนั่งดี อย่ารีบเลิกซะก่อนนะลูกนะ โดยคิดว่าวันนี้เรานั่งดีจัง นอนซะก่อนเถอะ ไว้พรุ่งนี้นั่งใหม่เราจะต้องนั่งให้ดีกว่าวันนี้ อย่าประพฤตินะลูกนะอย่าทำ เพราะว่า โอกาสที่จะถูกส่วนอย่างนี้นะมันหายาก เราลงทุนนั่งมาเนี่ยก็เพื่อการนี้เนี่ย เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าไปห่วงเรื่องการนอนอ่ะเราหลับมากันแล้วตั้งหลายสิบปีแล้วนะ มันจะอดนอนสักคืนหนึ่งมันเป็นไงไป นั่งต่อนะลูกนะอย่าเลิก นั่งไปเรื่อยๆ สบายๆพอถึงเวลาเนี่ยร่างกายมันจะบอกเราเองว่าอยากพัก ถ้าร่างกายบอกเราอยากพักผ่อน เราก็อย่าไปฝืนธรรมชาติเราก็นอนไป เห็นไหมพักเพราะร่างกายอยากพัก ไม่ใช่ว่าร่างกายยังไม่พร้อมที่จะพักแต่ใจกังวล กลัวจะหลับน้อย ตื่นมา หน้าจะไม่นวลหน้าจะไม่ใส ไปกลัวไปงงงเงีย ในระหว่างทางที่จะไปทำงาน หรืองงเงียที่ทำงาน ทำให้ขาดความมั่นใจอะไรต่างๆเหล่านั้น จะไปเลยเถิดฟุ้งซ่านขนาดนั้น โอกาสที่มันจะถูกส่วนเนี่ยมันยากนะลูกนะ ยากกว่าการถูกรางวัลที่หนึ่ง ถึงตรงนั้นแล้ว อย่าเพิ่งรีบเลิกนั่งมันไปเรื่อยๆและเดี๋ยวจะดีมาก ถ้าได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างถูกส่วนและถูกต้องเนี่ย มันจะติดไปตลอดชาติเลย แต่ถ้าเราไปเลิกซะก่อนตอนกำลังจะดีเนี่ย นั่งกี่ทีกี่ทีมันก็ไม่ได้อย่างนั้นหรอก หรือกว่าจะได้ก็โอ้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี นานทีเดียว เพราะ ใจเรานะ อะไรอาวรณ์กับประสบการณ์นั้น พอเริ่มนั่งก็อยากจะได้แบบนั้นเลย โดยลืมไปว่าวันนั้นทำอย่างไรเนี่ย ลืมนึกถึงวิธีการ กลับไล่ไปนึกถึงประสบการณ์ที่ได้ในวันนั้น ความคิดอย่างนี้ก็เลยมา เป็นอุปสรรค ต่อการเข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้น จำเอาไว้นะลูกนะจำไว้ ทั้งหมดนี่แหละที่แนะนำมา จะทำให้ลูกทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว จะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง จะมีความสุขตั้งแต่เราเข้าถึงจนตลอดชีวิต จะทำให้เราไปสู่สุคติภพ จะทำให้เราได้เรียนรู้ ความรู้เรื่องราวของชีวิต จะทำให้เราเวลาทำบุญแล้วเนี่ยทำน้อยก็ได้มาก ทำมากก็มากเป็นทัพทวี เพราะทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส ถูกหลักวิชาเลย มีสิ่งที่ดีๆอีกเยอะ นับไม่ถ้วนอย่าง เมื่อเราได้เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัว นั่งให้ดีนะลูกนะ ใครเหนื่อยใครง่วง ใครเพลีย ใครนั่งแล้วตึง ก็ปล่อยให้มันหลับไปในกลาง พอสดชื่นแล้วก็ตื่นมาทำใหม่ ใครเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ